ได้ดิ
คู่เกย์คู่เกย์คู่เกย์มาเลย
นี่ President_koko มึงมึงเลือกไปที่ช่องไว้เตอร์ไปช่องไม่เจอ
ไม่คือกูหาไม่เจอจริง
ตาบอด
แล้วกูควรซื้ออะไร
อะไรอะ กำลังทำอะไรอยู่
โกโก้ส่งชื่อส่งช่องมาให้หน่อยดิ
ของซับไหมวอน
ช่องช่องอะไรอะ
วอนของซับบอนของซับบอน
อืม
อันนี้ไม่เอาซับเหรอ
ทำไมของเขามันไม่ให้เล่นอะไรแจ็คโชว์
ไม่ใช่
คิวปะ
โปรตีนอะ
กูทำไงดี
ทำไงมันขึ้นขายขายแล้วมันได้ไหม
โกโก้เดี๋ยวดูของโชแกตให้
อะไรเหรอ
ไป
ไม่ไม่เข้าเข้าเข้ามาก็ได้มาก็ได้มามามา
แล้วทำไมเขาเจ็บ
มามา
ถ้าเล่นมาเป็นปีลอรี่
เดี๋ยวเอาเอาเอาคีปสี่ร้อยบาทแล้วก็
ตับโมไซยา
มามาดักมาดักข้ามมาดักข้ามมา
ตับนี้ตับโมไซยา
แจ็ค
โกโก้ต้องออก
อะไรวะวัน
Heartsteel ชิ้นแรกแล้วก็ Sunfire ชิ้นสอง
ด่าละ
ไหนไหนติ๊กไหม
ทำไมวะ
ติ๊กมาติ๊กมา
อ่า Heartsteel อะที่มัน item
ไอ้พ่อด่าวะ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยจริงละ
โอเคอันนี้ชิ้นแรกเนาะ
เป็น
ใช่
อืม
เอาเขาปิด ขึ้น
เดี๋ยวเขา
มึงพ่อปีสิบหกครึ่งกูว่าหมดไปแล้วอ่ะเพื่อน
ว่าอะไรนะ
ไม่ไม่สิบแปดครึ่ง
โกโก้โดนเวท
แปด
แปด แปดครึ่งก็ปิดไปแล้วแต่แว่นสิบหกสิบห้านาทีเดินทางไปก็น่าจะหมดเวลาแล้วนะ ไอ้วอนมึงสุดมึงอ่ะมึงเอาท่าอะไรมาก่อน อ๋อมึงมีสองนัดใช่ไหม
ค่า W
อ่าเออไม่มันมีท่าพุ่งอ่ะไม่รู้ท่าไหนอ่ะมันมีสองนัดอ่ะเวลาพุ่งหนึ่งทีมันอ่าฮะ
ไอ้วันไปได้แล้วโกโก้ไปได้แล้ว
โอเค
คืองานกูไม่เข้าใจ
ไอ้คือไอ้วันแล้วมึงแบบมึงจะเอา
ไม่รู้ตีไปก่อน
อุ้ย
ตังค์จากไหนวะ
อุ้ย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 
ไม่ไม่ก็มันมันซื้อของผิด
กูพาหมามาฆ่าเลยกูพาหมามา ฮ่าฮ่า ลูกมึงเหรอ อุ้ยโอ้โหลืมไปแม่ง
ขอขอวันเพื่อน
เมจต้นเกมไม่มี
ไม่มีอีสัตว์
แต่เด้
โอ้ยเชี่ยหมาแม่ง
นี่อะไรคนนี้คนนี้กูสาว
ไปดิ
อ่า
เก้า
ติติดตั้งได้สี่ร้อยวันแล้วก็ ซื้อซะ ขายขายนี่ได้ร้อยแปดสิบนะขายได้ขายเลย
ไม่พอไหมสี่ร้อย
เท่าไหร่ วันนี้มีเท่าไหร่
ขายได้ ขายได้ร้อยแปดสิบแล้วมีอยู่ร้อยหนึ่ง
อีกอีกร้อยยี่โอเค
ไม่ตายรอบ
ก็เหี้ยแล้ว แม่งเล่นไทยอะไร all M Summoner มาคารุนทาตาริอะไร ไอ้เหี้ยวันคือคันเดิลเหรอ
เฮ้ยอะไรนี่เอาลืมมาคุณต้องมาอันติมันเฮีย
อะไรอะท่าพุ่งเหรอ
ไอ้กูตกใจที่ลืมกูแฟดเลย กลัวเฮีย กูเสียแฟดแล้ว ที่กูล่อมัน
วันวันตีคลิปดิตีคลิปดิ
กูล่อเต็มที่เพราะกูเสียแฟดให้
เอา
คีปมันดันนะไอ้อะ
ตีเลยตีเลยตีเลยหรือมันจะยืนยืนอยู่ในเรียนไปเรื่อยๆเหรอ
มันก็ได้
ไปเดี๋ยวแก๊งล่างดีกว่า เราเก็บให้ทองไว้อืม
อืมเอาชิบหายละอืมไม่ทันละ
เก็บให้ทองไว้เท่ากับ
มึงพูดช้าไป
ไม่เป็นไรเพื่อน ได้ได้นะไอหมาเนี่ย ดันคลิปไปแจ้ดันคลิปไป
ฮะ
หาย skill ไม่มี
มาแล้ววัน
ดันคลิปไปดันคลิปไป
ปล่อยเพื่อน
มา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 
นี่มาแล้ว โอ้ ว้าว เจ็บว่ะ หนีมา
โอ้ยแย่แล้ว
ไอ้เหี้ยเวรนี่มันพวกเดิมไหมนี่
ไม่มีของอะไรไม่มีมานาไม่มี
เปียไม่มีมานาด้วย เฮีย
ไม่ตายหรอกนี่ไม่ตายหรอก
ไม่ตายเฮียแล้ว
นี่ทำมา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 
หมีมันตะคุบเหยื่ออยู่
นาเยี่ยสุดท้ายที่กูมี
วันเจน
แม่งแล้วกูแฟดเบลด้วยไอ้เหี้ยเวนเดินเข้าป่ากู
หายใจไว้ที่หายใจไว้
วันทำเหี้ยอยู่วะ
อึบไว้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 
ตัวที่เจอแบบพุ่งเข้ามา
ทำไมเลือดมาเพิ่มได้อะ
ตัวอะไร
เออมัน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 ฆ่าโก้มันเลยเลือดเพิ่มเฉยหรือเปล่า
ไม่ใช่มันมันเลือดเพิ่มก่อนที่เขามันเหมือนมันมันกัดเขาแล้วมันเลือดเพิ่มอะ
อีฟลินเล่นเกมทรมานอ่ะ
ไม่ไม่ ถ้า
ทันเดิลไงเฮีย
ถ้ามีตัวถ้าถ้าถ้ามีตัวอะไรมันก็เอ้าเหี้ยเหี้ย
มันกัดเขาเลือดแล้วมันเลือดเพิ่มอะมันแฮกเกอร์เปล่า
เหี้ยเหี้ยโก้โก้อะไรวะเนี่ย
โก้คือถ้ามันมันคิดอะไรตายอย่างเงี้ยมันคิวเลือดได้ไม่ใช่หรอ
สวยแล้วเหี้ย
ทันเดอร์
มันแก๊งใช่ใช่ใช่ถ้าถ้ายูนิตตายนิว
มันโค้ดอย่างว่าทันเดอร์
วันทำไม ทำไมวันเงียบทำไมวันเงียบ
โกโก้กูแก๊งนะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
วันอย่างเงียบวันอย่างเงียบ
โกโก้กูไม่มีวอร์ดอะไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
นี่นี่เขามีวอร์ด
อืม
มันเต้นเยาะเย้ยด้วยอะ
I challenge you to a
แม่งเอ้ยไม่ได้ฟาร์มเลยกู
โอ้ยหมากัด โอ้ย ตีหมาแม่งเฮียมาดิ เอ้าโอ้ยหมามาหมีมา
มามามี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 มามา
โอ้หมีไม่ได้ตบ ฮ่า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 ไอหมี
คือหมีเวลห้าแล้ว แล้วมันเวทป่ากูแจ้มาหน่อยเฮ้ยไม่มีวอร์ด
เชียร์ปะ ไหวเปล่า
โกโก้โกโก้มันจะแก๊งมึงโกโก้
มันวิ่งไปหามึงอะ
โกโก้มาตีนี่วอลเกปเปอร์มาช่วยหน่อย
มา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 ละ
วันตัดไว้ด้วยความไวมาก
โกโก้มาหน่อยโกโก้มาหน่อยโกโก้มาหน่อย
เล่นมาเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ตุ่ม โอ้โห
สวย
ขึ้นหน่อยดิ
เนี่ย
ไม่ไม่เมียนตีอะไรเฮีย
หมาอึดชิบหายเลยพออันตีเนี่ยยัง
เล่นมาดิ เล่นมาดิ เล่นมาดิเอาให้เขาเร็ว เล่นมาเล่นมา
โกโก้ไม่ไหวโกโก้ อุ้ยสวย
โอ้โห
เฮ้ยรู้จักเขาน้อย
ได้ยังไงวะเนี่ย
รู้จักกูไปเลยแล้ว
โหดจัดโหดจัด
กดตัวยู
เฮ้ยระวังระวังมันมีมันมีไอ้โมเดไคเซอร์ลงมาเอาไม่ใช่
ใครเอ เอฟ เค วะไอ้วัน เอ เอฟ เค เหรอ
ไม่ไม่ตานี้
ใช่
ไม่เหรอ
มันเล่นอะไร
อ๋อไม่มีวะ
ไม่ตานี้มันเล่นอะไร
อะไรวะ
ไม่ไม่ไม่มันเล่นอะไร
เล่น
อะไร
อะไรนะ
อะไรคืออะไร
เล่นโกโก้อะไรเล่นอะไรอะไรเล่นอะไร
ไม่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 ไหวแล้วข้างบนน่ะแตกแล้ว
อะไรกูคือเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวทันเดินเอาเอา
ไม่ไม่
โกโก้
เอาน้ำแข็งทุ่มอย่างเดียว
เจอทันเดิลน่ะ
ไม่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 ไหวไม่ไหวแล้วเรื่องตัวละครที่อันอันดับหนึ่งนะอันเรื่องเนี่ย
ตัวละคร
เย็ดแม่กีแม่งร้านกู
ไม่ไหวแล้วไม่มีเลือดแล้วช่วยที
อืม กูสกิลคิวกูแทบไม่มีเดวิดด้วยซ้ำมารัดได้ไงก็ไม่รู้อะ
ช่วยที ช่วยทีไม่ไหวแล้ว
อีจิ้ม
ไม่ได้จิ้มไอ้สัตว์เมื่อกี้
อะไร
เออ
อันตีกูระเบิดนานเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เน็ตหลุด
โอ้โหโอ้ เอ้มันเป็นท่าอะไรอ่ะเมื่อกี้อันติ
ทันเดิลมันทำอย่างนั้นได้เลยเหรอวะ
เมื่อกี้มันเหมือนอันติ
อันเรื่องทำอะไรทำอะไรวะ
แบบมันเดินเข้าไปตีโกโก้เลือดไม่ลดเลยแม้แต่นิดเดียวอะ
ว่ามันเกิดมากกว่าปะ
มันคือทันเดิลไงล่ะ
เฮ้ยเขาอดได้เอ็กแล้วเนี่ย
คู่รักกู
ยังโก้ยังทัน
คู่รักคู่เกย์ตายพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงไปเอาข้าวก่อน
ได้กูได้
เอาเอาเอาทันเดิล
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูไปแก๊งดีกว่า
ล่อหมาแม่งดิ
ไม่มันจบแล้วเว้ยเลนบนอ่ะจบ
ไอ้เหี้ยเวรเกิดอีกแล้ว ไม่เป็นไรหรอกไม่มีปัญหา
อืม ไม่เป็นไร
มีเวยกับ มี
อืม เวรนักล่าปีศาจ
หนีปะ
อีกนิดเดียวแจ้อีกนิดเดียว
นี่กูโดนอะไรวะ
อีกนิดเดียว
มามามาเฮ้ย มากดผิดอืม
ไอ้เหี้ยเออคุณดาวมาช้า เดียว
อืม
คือเลือดมันไม่ลดเลยอะกูไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ทุนเดิลมันอยู่ไหนแล้ว
Fight like gentlemen.
คิมมีสตันนะ
เออวัน วันไม่ตัดแว่นจริง
อ้าว
เอาได้แล้วเฮีย
สตันมาสตันมาสตันมา
อ่ะ เออเหี้ยหมาเอ้ยสวยว่ะ
เอาเลย
อืม
เออ นักล่าปีศาจมาหา
ล่าปีศาจ
<laughs>
จิ๊ดรอดเลยจิ๊ดรอดเลย เดินเดินโง่เลยจิ๊ด
เออเดี๋ยว
เดินโง่ๆไอ้จี้เดินอยู่แล้วทุกวัน
นี่กูกูรอดเองกูรอดเองกูรอดเองจิ๊ดกูรอดเอง
เวงเวงเวง จะดูจะดูจะดูปุ๊บ เสียดิ
อย่างนะจิ๊ดโอ้ย
เอาคิวไปเลยเอาคิวไปเลย
โอ้ย
แม่งเอ้ยไม่น่าปล่อยให้มึงเลยว่ะ
กูกูไม่ได้ให้ปล่อยหน่อยโอ้ชิต
อ้าวคือคือเพื่อนปล่อยให้แล้วมันก็กูไม่ได้ให้ปล่อยสวยคืออะไรเพื่อนหวังดีไอ้ควายโก้ทำอะไรนะโก้
โอ้ไม่ได้คิวเลยแอสซิสก็ไม่ได้
แต่เมื่อกี้กู skill คิวต่อคือมันตายแล้วโก้
โกโก้ใจเย็นโกโก้ต้องโกโก้ต้องค่อยๆ skill Q ยกมันไปเรื่อยโก้อย่าไปสู้มันโก้สู้ไม่ไหวเว้ย
โอ้ ย ทัดดาวต้องแปดร้อย
ไม่เริ่มเริ่มใหม่ยอมแพ้เลยยอมแพ้เลยเออ
อะไร
ทัดดาวต้องแปดร้อยรู้เงี้ยคิวดีกว่าไอ้เหี้ย
ยอมเลยยอมเลย
โก้ใจเย็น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 ใจเย็น
โอ้ย เลย
เฮ้ยเริ่มใหม่เริ่มใหม่ไม่ไม่สวยไม่ไม่สวยรูบิกไม่ไม่เริ่มใหม่เลยรูบิก
ใจเย็นเย็น
อะไรลูบิก
รูบิกคือเฮียอะไรโกโก้
อะไรวะ
ไม่ไหวจริงๆแกะแกะแกะปุ๊บทิ้ง
ไอ้ไอ้นั่นเหรอไอ้
โอ้สเต็ปเหรอ
เออสเต็ป
คือไอ้วันมันไปไหนวะ
ตัดแว่นจริง
ตัดแว่นมั้ง
ตัดแว่นจริงเลย คือฉลองเหรอฉลองว่า
ทำไมการละเล่นของเราต้องมีปัญหาด้วยวะเนี่ย
อืม
มีทันเดิลดิเฮีย
โกโก้วิ่งมาหากูโกโก้วิ่งมาหากูโกโก้วิ่งมาหากู
ไปอยู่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 
โกโก้เห็นกูไหมโกโก้อย่าทำอย่างนั้น โกโก้
ที่ไปอยู่ที่ไปอยู่อยู่ กูสู้ได้นะ
โอ้ยอย่าเพิ่งโหม่งโลกโก้ชีวิตนี้ยังมีคุณค่านะ
โอ้ ดูนี่ก่อนก็ได้ ถ้ามาปล่อยปะ หายเลย
ยอมแพ้
เอ
กูจะร้องแล้ว
อกด yes ละ
กูจะร้องแล้ว
มันคือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วการการยอมแพ้
กูกดยอมแพ้ไม่ทันเพื่อน
อะไรมันแค่เกมเอง
ไม่คือถ้ากดยอมแพ้เดี๋ยวแจ้มันหนีไอ้โก้
เอาจริงอ่ะ เอาก็หนี
เออ อย่าให้มันหนีไอ้โก้อย่าให้มันหนีเราห้ามให้มันหนี
ไอ้เหี้ยแว่นมันก็ไปตัดแว่นจริงเหรอเนี่ย
ห้ามปล่อยมันหนีทหารแล้วโกโก้
มันไม่สวย
ไม่อะไรคิมกูมาแล้วเว้ยมึงไม่ต้องกลัวไป
อืม
เฮ้ยเฮียกูไม่สวนกูทีเดียวตายเลยเนี่ย
คิมมาแล้วคิม จัดการมัน
หายเลย
อืม เครื่องหมายตกใจ
นั้นมันคิม
อืม แล้ว
อ้าวนี่ไม่ได้ปาดเลย
อุ้ย อุ้ย เอาไมเอาไมอันตีมึงมาแต่รูปรถไม่มาวะเพื่อน
มึงไหวกันไหมนี่
มึงไหวกันไหมนี่ โหมันผ่านดีงี้มึงยอมแพ้ไหวไหมจุด
มันตายนี่หว่า
กูไม่ยอมอ่ะกูไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยกูต้องการชนะ
เออ
นายเฮียอะไรไอ้สัตว์
แต่
ทำไมทำไมเขาไม่เห็น
ไม่มีหวังอ่ะ
ฝ่ายโน้นเขา
เฮียอี กัดใครตาย
คืออีฟลีนแบบต้นเกมทุกเลนระเบิดอ่ะแบบ
อืม
ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
ทำไมเขาไม่เห็นว่ามันระเบิดอะไรอ่ะ
มามา มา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 จูจูจูหล่อจูหล่อจูหล่อมามามาจูมาจูมาจูจูมาจูมาจูมา
มันระเบิดยังไง
จูเข้าดิจู
เอาดิเอาดิเข้าดิ
เข้ายังไงไม่มีหมากัดได้หมดเลยิโอ้
มึงเข้าด เปล่าเฮียแล้วมาวิ่งหากูทำไม
นายคือผู้รู้เรื่อง
แล้วตาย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 แล้วไว้ เอ้ากลัว
คิมรอก่อน
อะไรมีมี
เอ้า
วิ่งมาหากูวิ่งมาหากูวิ่งมาหากู
กลางมีกลาง มีกลางมีกลางมีกลาง โอ้ไม่โดนเลย
สกายแล้วคิมไทยมัน
ใครมันใครมันเดี๋ยว กูว่าใครอยู่นะดาเมจกูว่าแค่เนี้ย
ตัวมันแรงไม่ใช่หรอวะ
นั่นแหละอุ๊ย
ที่ไงวะตัวที่นั่นมันแรงวะ
แล้วแรงไหม
จีเอฟมันแรง
แรงไหมแรงไหมแรงไหม
อัพอัพสามนำและออกไอดีโกงจะตายเนี่ย
เออ
ตัวอื่นแม่ง
เนี่ย
เจ๋งๆกว่าเยอะ
อย่าร้องได้ไหม
อืม
กูเกิดอ่ะ
เออ
คือไอ้เหี้ยทันเดอร์นี่คือมารุมห้ามันมารุมสี่คนมาอย่าฆ่ามันอ่ะ
อืม ได้ได้ได้ทันเดอร์นะทันเดอร์ต้องซีซีเยอะๆไอ้เหี้ยน่ารำคาญไอ้เหี้ยนะ
อย่าหัวร้องโกโก้เอามันใบมัน
สวย
สวยโก้
ตาย
ได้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 
มันมีโกดไอ้เหี้ย
วิ่งไวยังวะ
รอรอรอก่อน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 มาดูมาดู กูมาแล้ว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 
ทรมานเลย
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เอากูออกจากนรกขุมนี้ดี
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้กูอย่ายอมแพ้ถ้ากูยอมแพ้เท่ากับกูอะ ตลอดไป
ไม่กินข้าวไง
ไม่กินกินได้กูกินได้อย่ายอมแพ้
เขาเขาลงข้าวเลยนะสองนาที
โอ้ยเฮียนี่อะไรเนี่ย
กี่นาทีนะ
กูอยากให้เราทีทำกับข้าวให้กิน
เออ
โอ้กูอันติกูแม่ง
มากินกินข้าวมันเลยข้าวมัน
ไม่มันแพ้ตั้งแต่เคส
เบตติ้งเบตติ้ง
นอนอยู่ในดงฝังศพแล้วอะ
อืมกูกูรอดละเออ
เข้ามาใครให้กูหน่อย
เออเออใคร
บังให้บังให้
เออเราแม่งไม่ตายเลยนะ
โอ้เอ้าเอ้า
You, sir, are
ไม่ตายเหรอ
coward and a ruffian.
Touch of the Void
Nom, nom, nom.
กินข้าวอร่อยอะ ใครเอาเกมมาซับ
คือถึงตัวอะไรซับตอนนี้ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดีไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ช่วยทีเออมันเปิดมันเปิดอะไรมันเปิดฝั่งนู้นอะไรข้อความฝั่งนู้นยังไง ทำไมเขาไม่เห็นเลย
ตั้งค่าตั้งค่าเอ่ออินอะไรวะไอ้พูดบอกหน่อย
กดมันกดไอเนี่ยกด setting แล้วก็สื่อสารใช่ปะ
สื่อสาร
หรือไม่ก็กดกดตรงเกเอ้ยไม่ได้เออ interface ดิใช่ป่ะ interface
อ่า
interface แล้วมันก็จะมีเนี่ยพูดคุยอะเลื่อนมาตรงพูดคุยแล้วก็มองเห็นทุกคนอะ
อืม
อ่ารู้ทำตัวใหม่ละ
อืมเวเวแบบศูนย์หกสามอะมึงตายมึง
ไม่รอดจริง
assist ตัวหนึ่งคือเบอร์กูเลย
นี่เบอร์มึงนี่ศูนย์เจ็ดแปด
พูดเหี้ยของมึงวะไอ้เหี้ย
ไปอยู่โกโก้วิ่งมาทางล่างวิ่งมาข้างล่างโกโก้
ทำไมโกโก้ไม่ซื้อไนกี้อะโกโก้
แอร์กี้แอร์จอแดนไนกี้
เนี่ยมันเดินเลยเหรือจะยอมแพ้เหรอ
เฮ้ยขอฆ่าหมีก่อนฆ่าหมีก่อน
ฆ่าเผื่อไอ้เหี้ยฆ่ามึงฆ่าได้กูอยากรู้ดิ นี่มันตันโดนตอนในป้อมไอ้สัส
ยอมแพ้ก็ยอมแพ้ยอมแพ้
ทำไมไม่ยอมตั้งแต่แรก
นี่แน่ เกมหมาที่หายเลยพี่ นี่ความรู้ตัดเป็นจริง ถ้าไปดู
เจ็บปวด
เจ็บปวดเหลือ